สวัสดีนะคะทุกๆคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วในคลิปแบบ Random นะ วันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันดีกว่านะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในใจตอนนี้นะ เราจะมาดูกันสินะคะว่าณตอนนี้เวลานี้นะคะ คนคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรต่อเราอยู่นะคะ แบบชัดๆเลยนะ มาดูกันเลยค่ะ ให้คุณนะคะตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะ แล้วเราจะลองมาเปิดพลังงานของเขากันนะคะณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะ แบบชัดๆเลยนะ ใครที่มาเจอ Random นี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อาจจะเป็นการดึงดูดจากไพ่ก็ได้นะ ใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นดวงชะตาของเรา 100% นะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยตามที่รายละเอียดที่แม่หมอได้ให้ไว้นะจ๊ะเอามาดูกันเลยนะคะณตอนนี้เวลานี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเราอยู่นะ รู้สึกอย่างไรต่อเราอยู่อะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่ค่อนข้าง เฝ้ารอ ค่อนข้างเฝ้ารอนะคะ ค่อนข้างแบบว่าจริงจังในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในขณะที่อีกคนนึงยังคงมีตัวเลือกยังคงมีความลังเลยังคงมีความสองจิตสองใจในความสัมพันธ์อยู่นะ ทีเนี้ยเรามาเปิดความรู้สึกเขาใช่ไหมแม่หมอก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่ค่อนข้างเฝ้ารอในความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นคุณนะคะ น่าจะเป็นตัวคุณที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็เฝ้ารอ ความสัมพันธ์นี้อ่ะแต่ในขณะเดียวกันคือคนคนนี้เป็นคนที่ ยังคงมีตัวเลือกอยู่ค่ะพูดง่ายๆเขายังคงมีตัวเลือกมีความเจ้าชู้มีความที่แบบว่าไม่คิด ยังไม่พร้อมแล้วกันนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเหมือนกับว่าลงหลักปักฐานหรือเลือกเราเป็นจริงเป็นจัง พร้อมที่จะหยุดที่เราคนเดียวหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับเราคนเดียวในเวลานี้ มันก็เลยทำให้มีคนเนี่ยพอเหมือนเขารู้อ่ะเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณเนี่ยจริงจังเขานะคะแล้วก็เฝ้ารอเขาก็เลยเหมือนมีความแบบ รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าตัวเขาเองอะก็คือต้องบอกตรงๆเลยว่าเขาอะ ยังไม่พร้อม ยังมีความลังเลในจิตใจยังไม่พร้อมที่จะ หยุดที่คุณ เหมือนกับที่คุณอยากให้เขาเป็นได้อะไรอย่างนี้เนาะมันก็เลยเหมือนทำให้เขาคิดมากคิดหนักอะไรแบบนี้นะคะนะก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างมีความคิดมากแล้วก็คิดหนักในเรื่องของคุณมากๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย เขารู้อ่ะแล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าตัวคุณนะเฝ้ารอเขาตัวคุณค่อนข้างจริงจังกับเขาเขารู้ว่ายิ่งเขารู้แบบนี้เขาก็เลยยิ่งคิดมากเข้าไปใหญ่เลยยิ่งคิดมากแล้วก็ยิ่งเหมือนมีความรู้สึกผิดอะไรเงี้ยที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนคนนั้นให้คุณได้ในเวลานี้ตอนนี้นะคะ ประมาณนี้นะแม่หมอก็เลยต้องขอบอกเขาค่อนข้างคิดหนักในเรื่องของคุณแล้วก็คิดมากแล้วก็ ขอโทษที่อาจจะทำให้คุณเหมือนแบบว่าผิดหวังแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจในความสัมพันธ์นี้อะเนาะคือจริงๆอ่ะบางในคนเคสเนี่ยชาว Random เนี่ยอาจจะคุณอาจจะมีคนที่แบบว่า คุณเนี่ยเหมือนกับแบบไปเหมือนแบบว่า ร้องขออ่ะเหมือนมีการร้องขอเหมือนมีการแสดงอะไรบางอย่างให้เขาเห็นว่าคุณอ่ะ อยากให้เขาเลือกคุณอยากให้เขาอยู่ที่คุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งทำให้เขาเนี่ยนะคะคิดมากแล้วก็คิดหนักเข้าไปใหญ่เลยด้วยความที่ว่าเขาอะค่ะยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้เท่านั้นเองเนาะ นี่แหละค่ะก็อยู่มันก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะเอายังไงต่อไปยังคงแบบว่ายังคงพร้อมที่จะเฝ้ารอเขาต่อไปไหมถ้าคุณยังยืนยันที่จะเฝ้ารอเขาต่อไปนะคะคุณก็ต้องรอเขาไปแบบว่าเรื่อยๆเลยนะสักระยะหนึ่งเลยนะคนคนนี้นะคะเพราะว่าดูแล้วนะคะเขาเป็นคนแบบนี้แหละถ้าเขาค่อนข้างคิดมากมากๆเลยถ้าจะให้เขาเนี่ยนะคะหยุดอยู่ที่คุณหรือว่า พัฒนาความสัมพันธ์อยู่ที่กับคุณแค่คนเดียวอะไรเงี้ยกลัวแม่หมอกลัวว่าเขาจะทำไม่ได้เพราะด้วยนิสัยของเขาที่เป็นคนแบบนี้เป็นคนเจ้าชู้เป็นคนมีตัวเลือกถ้าคุณเนี่ยนะคะรักชอบคนแบบนี้ต้องการที่จะเฝ้ารอคนแบบนี้คุณจะต้องทำใจ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงแต่ก็ให้ดู limit ในความรู้สึกของเราถ้าเรารู้สึกว่าโอ้การรอเขามันเหนื่อยแล้วเราไม่อยากรอแล้วอะไรเงี้ยคุณก็สามารถ move on ได้นะคะท้ายที่สุดก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะเลือกที่จะทำให้ตัวเองนะคะมีความสุขที่สุดนะจะเป็นการที่ดีกว่าค่ะแล้วก็ดีกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้นะคะก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยนะคิดต่อคุณรู้สึกต่อคุณอยู่ณตอนนี้เวลานี้ค่ะ